สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตสต็อกรถกระบะกันอีกแล้วนะคะ คุณลูกค้าวันนี้จัดโซนใหม่นะคะ มาอัปเดตสต็อกรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ ใครมองหารถกระบะสี่ประตูนะคะ แบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ หรืออยากได้กระบะแคปเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ โทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงอ่ะ แอดไลน์ได้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับรถกระบะนะ ใครบอกว่าออกยากนะคะสำหรับพิงพิงบอกเลยว่าออกง่ายนะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานไปไว้ขนของนะคะ หรือได้รถสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยสนใจคันไหนนะ แคปหน้าจอให้มาหาพิงแล้วก็แอดไลน์เบอร์พิงมาได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันแต่คันแรกเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ พิงขายไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าตอนนี้คันนี้เขาลดราคาลงมาให้อีกแล้วนะคะ พิงก็เลยมาอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูนะคะ Isuzu D-Max Highlander นะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันสิบเก้า ขอโทษค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะ คันนี้ได้เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าหกเก้า เก้าแปดสามสี่ นะคะ ได้เป็นน้องสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โฉมเนี้ยเขาจะได้เป็นตัวก่อนเป็นโฉม Minor Change มาให้นะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ คันนี้นะได้เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆแบบนี้มาให้เลย ได้เป็นสีขาวมุก เดิมแท้จากโรงงานมาให้เลขไมล์อยู่ประมาณเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของภายในอ่ะของเขาตัว Z มันจะได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีดำนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยสามก้านมาให้ กระจกนะคะจะปรับแบบ อัตโนมือมาให้นะคะ แต่ว่ากระจกปิดเปิดจะได้เป็นแบบออโต้มาให้มือจับ จะได้เป็นสีเทานะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตหรือยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตต่างๆก็ไม่เคยขยับออกจากที่นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำทุกอย่างมีมาให้ครบๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารมีตัว กระเป๋าจิงโจ้แล้วก็มี ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ภายในคือของเขาอ่ะมีการปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ คันนี้คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ สนใจคันนี้นะ พิงบอกเลยว่าพิงแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหกเดือนเลยนะคะ ตัวน็อตหรือรอยเม็ดอาร์ตต่างๆของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งรอยเม็ดอาร์ตยางเดิมไม่เสื่อมสภาพให้กับพี่ๆนะคะ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยนะคะ เป็นยางสี่เส้นได้เป็นยางใหม่ๆให้ไปให้พี่ๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วย นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ว่าได้เป็นสีขาวมุกติดฟิล์มรอบคัน กระจกไร้ฝ้าทุกอย่างมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมาให้มาพร้อมกับกันศาสตร์ทั้งสี่บานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ Isuzu D-Max Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจติดต่อหาพิงได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะคะ แคปตัวเตี้ยบ้างนะคะ แคปตัวเตี้ยกันบ้างคันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหมูนะคะโฉมหน้าหมูมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะโฉมหน้าหมูโฉมนี้รถปีใหม่เลขไมล์น้อยๆได้เป็นสีเทาดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะโฉมนี้เขาได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าของเขาจะไม่เหมือนใครจะเป็นโฉมหน้าหมูตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ นะคะ Z Edition ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถกระบะโฉมหน้าหมู ปีใหม่ เลขไมล์น้อยผ่อน เจ็ดพัน นะคะ สี่สี่หนึ่งเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้นะ สี่สี่หนึ่งเจ็ด ลูกค้าจำทะเบียนนี้ไว้เลยนะคะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้ถือว่าหาหายากอยู่นะ เพราะว่าคันนี้เขาถูกกว่าป้ายแดงลงมาประมาณ สองแสน กว่าบาท เราขายเพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะล้อแม็กเช่นเดียวกันไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน เท่านั้นเองมือจับจะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถมาให้นะคะ มาดูในส่วนของภายใน ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มาพร้อมกับ จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้พวงมาลัยสามก้านนะคะ กระจกตัวนี้นะคะ ปรับด้วยมือระบบทุกอย่างเซ็นทรัลล็อกมีมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ตาโตต้ายังอยู่เลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้เขาได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้ได้นะคะ แคปเปิดข้างในส่วนของผู้โดยสารกว้างขวางแน่นอนมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้เบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าลำโพงเป็นลำโพงหลอกมาให้นะคะ แล้วก็ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมีช่องใส่ของมาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยซื้อของขนของได้หมดเลยนะคะ แม็กไลเนอร์ก็ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามมือจับจะได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้าสีเทาดำนะคะ Z Edition ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ พื้นที่ในส่วนของตัวนี้คือกว้างขวางสามารถขนของได้เลยนะคะ ติดฟิล์มมาพร้อมกับกันสาดมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอเดี๋ยวพิมพ์มาดูในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้ นี่พื้นที่คือกว้างขวางได้ใช้นานนะคะ มี คู่มือต่างๆเขามีมาให้คู่มือจากทางศูนย์มีมาให้เลย นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของด้านบนมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างแบบนี้มาให้กับพี่ๆด้วย นะคะ ตัวน็อตทุกอย่างไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ลูกค้าสังเกตจากยางของเขายางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้นะโครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใครมองหากระบะแคปเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้า ได้เป็น Isuzu ขอโทษค่ะ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Z Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้าทุกคันที่พิงรีวิวพิงบอกก่อนว่ายังไม่ติดจองนะ อ่ะมาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้า Toyota Revo นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ Prerunner นะคะสำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะคะ กระบะแคบยกสูงผ่อน หกพัน นะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีสวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจกระบะยกสูงมาพร้อมเก็บคิลลี่บอยคันนี้ห้ามพลาดนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสีสวยไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง ทะเบียน สามเก้าหนึ่งแปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆตัวรถแล้วก็ภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะมีไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยได้เป็นตัวก่อนไปชม Minor Change มาให้นะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ครบเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้มาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะ ผ้าสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ แอร์ Underlock นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มีมาให้ครบเลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้ว มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ มีตัวสัญญาณกันขโมยแล้วก็ตัว อ่า กระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของโตต้านะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตไม่ขยับออกจากที่นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เป็นแคปเปิดข้างมาให้ได้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมีมาให้ครบๆนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะคะแม็กไลเนอร์นะคะเคลลี่บอยตัวนี้เขาติดแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ได้เป็นแคปยกสูงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มือจับนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะคะ ติดเคลลี่บอยสวยๆแบบนี้คันนี้คือห้ามพลาดนะคะ ใครที่มองหากระบะไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะ คันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ มีช่องใส่ของแล้วก็คู่มือของเขาจะอยู่ตรงด้านล่างมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำเขาก็มีมาให้ครบเลยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อ่าใครมองหากระบะสี่ประกระบะแคบยกสูงมาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะ พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังอีกสักสามคันกันเนาะ อีกสักสามคันนะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า อ๋อ คันนี้เขาลดราคามาให้กับพี่ๆแล้วนะคะ Isuzu D-Max นะคะ คุณลูกค้าเป็น Highlander สี่ ประตูยกสูงนะคะสำหรับคันนี้นะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นน้องสีดำสวยดุดันแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียน สองสองสี่เก้า นะคะ คุณลูกค้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ชุดแต่งรอบคันมาให้ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมีมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว แซด มาให้ นะคะ ในส่วนของภายในกันบ้าง ภายในคันนี้เขาได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนแอร์อนาล็อกได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกตัวนี้ปรับด้วยมือนะคะ ระบบออโต้มาให้ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ามีตัวสัญญาณกันขโมยมาให้พร้อม ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง ผู้โดยสารด้านหลังคันนี้เขาได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำมาพร้อมกับพรมกระดุมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังทุกอย่างอยู่ให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ โปรโมชั่นเขาลดราคามาแล้ว แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้อีกแน่นอน เปลี่ยนยางสี่เส้นแถมประกันเครื่องเกียร์นานอีก หก เดือน ให้กับพี่ๆแม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะ คุณลูกค้าเขามีกล้องถอยหลังมาให้กับพี่ๆอีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้กันกับด้วยนะคะ ตัวบาร์จะได้เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า แซด สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาขึ้นเขาลงห้วยถือว่าคุ้ม ทะเบียน สองสองสี่สอง นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์มากันบ้างนะคะ คันนี้ผ่อน แปดพัน รถบ้านมือเดียวนะคะ แนะนำเลยนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก นะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้รถบ้านมือเดียวไม่มีแวตได้เป็นรถสีแดงเดิมแท้จากโรงงานนะคะ กระจังหน้าแบบโครเมียมไฟหน้าแบบ multi-reflector มาให้นะคะ ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้อีกด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาพร้อมกับกันสาดทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ในส่วนของภายในอ่ะที่จริงอ่ะตัวนี้เขาจะได้เป็นเบาะผ้า แต่เขาหุ้มเบาะหนังมาให้ ตัดโดยด้ายแดง ตัดกับสีตัวรถแบบนี้นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี Air Unlock คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้พร้อม ตัวสัญญาณกันขโมยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ รีวิวเต็มๆให้แน่นอนนะคะ ใครอยากดูรีวิวรถสีแดงนี้นะ เดี๋ยวพิงรีวิวเต็มๆให้ เบาะหนังสีดำที่จริงมันเป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้า แต่เจ้าของเดิมอ่ะเขาหุ้มเบาะหนังมาให้นะคะเขาหุ้มเบาะหนังมาให้นะคะ คุณลูกค้าดูแลง่ายมากนะคะสำหรับคันนี้นะ รถบ้านมือเดียวแบบนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน แม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะคะ Prerunner ยกสูงมาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม พื้นที่คือกว้างขวางน่าใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ รถสวยรถบ้านมือเดียวนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปถือว่าคุ้ม คุ้มไหมคุ้มมากนะคะ คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อสดอ่ะในส่วนถ้าลูกค้าซื้อสดอ่ะคันนี้เราจะไม่มีแวตให้นะคะ เราจะไม่มีแวตให้ แล้วก็เรามีในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหกเดือนนะคะ คุ้มครองตัวรถแล้วก็เข้าศูนย์โตต้าได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าสีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขามีการตรวจรถให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วย คุ้มไหมคุ้มนะคะ สีขาวอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ได้เป็นสี่ประตูยกสูงมาเช่นเดียวกันนะคะ ได้เครื่องมาแรงนิดนึง Toyota Revo นะคะ Prerunner Smart Cab สองจุดแปด จี ตัวท็อป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน นะคะสำหรับคันนี้ผ่อน เจ็ดพัน ได้สี่ประตูยกสูงนะคะ ได้เป็นแคปมาให้นะคะ แคปยกสูงมาให้ นะสำหรับคันนี้ตัวท็อปอีกด้วยไฟหน้า ขอโทษค่ะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตัดด้วยโครเมียม ได้ตัวท็อปนะ ตัวนี้เขาได้ตัวท็อป สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ ภายในเขาได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ จอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์อยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นแคปเปิดข้างสวยๆแบบนี้มาให้เลย เบาะหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีช่องใส่ของมาให้มีให้พร้อมกระจกของเขาแท้เดิมจากโรงงาน แคปเปิดข้างนะตัวเนี้ย แคปเปิดข้างตัวท็อปราคา สามเก้าเก้า นะคะ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าสีขาวสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ที่จริงคันนี้ราคาอยู่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น เขาลดลงมาอยู่ประมาณ เขาลดลงมา แปดหมื่น อ่ะคันนี้ เขาลดลงมา แปดหมื่น เพราะว่าใกล้จะช่วงในส่วนของสิ้นปีแล้วเขาลดราคามาให้กับคุณลูกค้าเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แคปเปิดข้างยกสูงนะคะ แคปเปิดข้างภายในเบาะหนังสีน้ำตาลทุกอย่างนะคะ Toyota Revo Prerunner Smart Cab สองจุดแปด จี ปี สองพันสิบหก นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกสุดในตลาดเลย นะคะสำหรับคันนี้ทะเบียน ห้าแป ดหกสี่ นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะรถกระบะรถทำมาหากินค้าขายนะคะพิงบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะสนใจคันไหนนะคะโทรแจ้งพิงมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะหรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะเรามีสองสาขานะคะติดกับถนนอยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะคลิปนี้บอกเลยว่าเปิดสต็อกรถกระบะแล้วก็ลดลดราคาให้ลูกค้าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคลิปต่อไปจะมาอัปเดตคันไหนก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ